เปิดโปรเอาใจ FC SCC จองวันนี้เพียงแค่ 9 บาทครับผมนะ เอาไปเลยครับผมนะ รถเก๋งผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 999 บาทนะครับกระบะเริ่มต้น 1,999 บาทนะครับ แล้วก็จะมี All New นะฮะ จัดโปรผ่อน 2,999 บาทนะครับ มีคันไหนตามมาดูกับจ่าเข้มเลยครับ มีคันไหนตามมาดูกับจ่าเลยครับผมนะ อย่างเชฟโรเล็ตนะครับ บอกเลยนะฮะ 1,999 บาทตลอดปี 65 นะครับผม ถ้าเป็นออนิวแบบนี้เอาใจวัยรุ่นผ่อน 2,900 ตลอดปี 65 นะครับ โปรนี้เพียงแค่ 7 วันรีบเลย
ซ้ำ ล้อเป็นไรอะคะ
ล้อก็เป็นล้อสิครับ จะให้เป็นกระทะได้ยังไง โอ้โห
ถามพาม
มาม <laughs> นะล้อเดิมโรงงานนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเน้นใช้งาน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปเปลี่ยนหมดแล้วครับเชื่อผมนะครับ
อ่ะฮะ
เวลาตกหลุมล้อดุ้งเวลาเข่าได้ก็โดนจับนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ชอบ
จ้ะ
อยากจะ ขัดใจวัยรุ่น
จ้ะ
เดี๋ยวจ่าเข้มกับน้องวายเนี่ยให้ทีมช่างเปลี่ยนให้ได้นะครับ เพราะว่าบางคันโหลด
ค่ะ อือฮึ
มาแล้ว หรือว่าทำมาแล้วก็ไม่ถูกใจ
ค่ะ ถูกต้อง
เดิมๆมีให้แบบนี้ครับสำหรับคนที่หารถไปใช้งาน
ค่ะ
นะครับ พวกอะไรนะค้าขายอย่างเงี้ยได้ไหม
ค้าขายทำมาหากินได้ค่ะจ่าได้เลยอ่าฮะ
เอาใช้ธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละครับผมนะเน้นเดิมๆ
ค่ะ
เพียวๆไม่โหลดไม่แต่งไม่เปลี่ยนท่อไม่ทำอะไรเลยครับ
ถูก
แล้วก็ไม่มีตังค์เติมน้ำมันด้วย
แปมแปม
<laughs> น้ำมันแพงแต่เดี๋ยวก่อนครับวันนี้มากับเราสองคนครับไม่ธรรมดาแน่นอน
ค่ะ
คันนี้ผ่อนเท่าไหร่นะ
1,999 บาทฟังไม่ผิดนะคะ
อ่ะ โอ้โหไปถวดถูกจัง
ถูกมาก
ถูกไหม
ให้ทั้งปี65ด้วยนะคะ
นะครับแค่ปี65นะ
ค่ะ
<laughs> อย่าฟังผิดเด้อนะครับปี66ไปจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
8,000 บาท
อันนี้คือเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์
ถูกต้องค่ะ
นะคันนี้จัดเงินสดกี่บาทครับ
405,000 บาทค่ะ
นะครับใครอยากจะซื้อผ่อนก็ได้ครับซื้อสดก็ดีนะครับบัตรประชาชนเพียงแค่1ใบ
จ้ะ จ้ะ ถูกต้อง
นะครับแล้วใครที่นะครับประวัติว่างนะครับหรือไม่มีเครดิตการผ่อนนะครับก็เตรียมเงินดาวน์มาสักนิดนึง
ถูกต้อง
นะครับช่วยกันนะครับแล้วก็ใครที่ติดแบ็คลิสบูโรอันนี้สำคัญมาก
ค่ะ จ้ะ
รบกวนแจ้งก่อนทำเรื่องจองครับจะได้
ถูกต้อง
แนะนำถูกครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยทำยังไง
ค่ะ ให้หาคนซื้อแทนนะคะลูกค้าเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดหรือว่าถ้าเกิดลูกค้านิสัยรวยรวยอยู่แล้ววางเงินมาซื้อเลยค่ะ
ใช่ครับ นิสัย อะไรนะ
นิสัยรวย
นิสัยรวย เราก็อยากรวยนะแต่ตังค์ไม่พอ <laughs> เอ้าเดี๋ยวมาดูภายในหน่อยคันนี้รถเดิมทุกอย่างครับไม่มีการทำอะไรเลยนะครับเบาะเบอร์อะไรก็เดิมหมดเลย
ค่ะ จ้ะ
นี่ฮะนะครับไมค์คันนี้ 80,000 นะกุญแจรีโมทครับหน้าจอสัมผัสนะครับเกียร์ธรรมดา6 สปีด โอเคครับดูด้านหลังหน่อยครับเป็นยังไง
บล็อกแม่แรงยางอะไรไอ้บล็อกแม่แรงอยู่นะยางอะไรก็อยู่ข้างใต้
นี่
น็อตเดิมๆนะคะ
จ้ะ ไฟฟ้าทับประตูข้างๆเด้อนะครับเม็ดอาร์คครับเป็นยังไงชัดเจน
จ้า
เดี๋ยวดูห้องเครื่องเลยครับนี่นะครับรถเดิมครับไม่ทำอะไรหน้าหลังครับท่อเดิมนะไม่ทำอะไรเพิ่มเติมนอกจากคำว่าเก็บงานนะ
ไอ้อะ
นี่เป็นยังไงน้องวาย
โอ้โห
โอ้โห
โคตรใหม่นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดด้วยฝากระโปรงนะคะ
ครับ
เบรกธรรมดานะคะ มกยูแบตเตอรี่เปลี่ยนให้นะคะ
โอ้
ทุกอย่าง perfect แจ๋วเยี่ยม
เดี๋ยว แล้วตากล้องจะมุดมาทำไมเนี่ย ที่ก็ตั้งกว้างเป็นร้อยไหลโอ้นะเอ้าใครอยากได้นะครับหรือสนใจนะครับผมหารถไปใช้งานนะสักหนึ่งคันฝากคันนี้ไปด้วยครับผมนะยังไงฝากช่องทางการติดต่อนะครับน้องวายจ๋า
ค่ะ จ้ะ ค่ะไวกับจากแค่มีเบอร์โทรไลน์ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ
จ้า โอ้
เรามีรถรีวิวให้ดูทุกวันนะคะ ผ่านในช่องทาง Facebook YouTube TikTok นะคะ เลือกเข้ามาชมกันได้เลยเนาะ
จ้า
อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องมานะคะ
ทำไมล่ะทำไม
มีบริการทำสัญญาถึงที่
จ้า
ส่งรถฟรีถึงบ้าน
จ้าจัดให้แน่นอนเจ้าจวดเจ้าฮู้
รับรถแน่นอน